แม่งัวนะครับ ที่ว่าเฮาสิเลี้ยงมันครับ มันก็มีหลายแบบ หลายแบบคือหลายสายพันธุ์ ให้พี่น้องเบิ่งโครงสร้างเอานะครับ เบิ่งบ่ยากนะครับ งัวนี่นะครับ เจ้าเบิ่งโลดว่า งัวนี่ถ้าตัวใดน้ำหนักให้เนื้อหลายๆ สิเหลียวเบิ่งว่ามันสิโต มันสิยาวๆแน่ มันสิลึกๆ ลึกเด้ บ่แม่นสูงนะครับ ลึก เอาจากหลังมันน่ะ ลงมาหาไสบือมันน่ะ มันสิลึกแหมพี่ คือดอกบ่ เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะ นั่นล่ะคืองัวน้ำหนักหลาย บ่แม่นสูงเด้ เขาก็เห็นแต่พี่น้องบ้านเฮานี่ล่ะ สิซื้องัวกันละถามว่าสูงเท่านั้น สูงเท่านี้โลด เบิ่งแม่งัว โครงสร้างแม่งัวให้ได้ เพราะว่าแม่งัวมันสิส่งผลไปหากับลูกงัวเนาะ นะครับ แล้วบัดทีนี้นะครับ ถ้าจะให้ดี การซื้องัวนี่นะครับ ซื้อแม่สาวท้อง ซื้อแม่สาวท้องดีที่สุด เพราะว่าหยังนะครับ ถ้าซื้อแม่ลูกก็ดีอยู่ แต่ว่างัวนะครับ คือในระบบสรีระของงัว งัวที่เป็นหมันนี่ งัวสิบ่คือคนปานใดเด้ งัวที่เป็นหมันนี่ ส่วนหลายเลยสิเป็นงัวแม่เคยให้ลูกมาแล้วเด้ อีหลีเด้ แม่สาวนี่สิระบบสืบพันธุ์สมบูรณ์แฮง ส่วนหลายเป็นหมันคือแม่เคยให้ลูกมาแล้ว ลูกหนึ่ง ลูกสอง ลูกสามนี่แหละนะครับ พอไปเบิ่งแล้วนะครับ ผมเคยนำงัวตัวหนึ่งไปเบิ่งนะครับ ผสมจั่งใดก็บ่ติดนะครับ เป็นหมันนะครับ บัดนี้เขาขายให้โรงเชือดกำนันเตียง น้ำไข่อะ อยู่คอมดลูกมันตีบเลยเด้ มันตีบ มันปิดเลยนะครับ หรือมัน เพราะว่าการคลอดลูกครั้งหนึ่ง มดลูกสิเปลี่ยนไปเทื่อหนึ่งนะครับ มดลูกสิเปลี่ยนไปเทื่อหนึ่ง เคยเห็นงัวมดลูกทะลักบ่ เออ ออกมาจั่งซั่นล่ะ เป็นยวงจั่งซั่นล่ะ แม่นบ่ ยัดเข้าไปนะครับ ส่วนสิยัดได้เด้นะครับ เมื่อยๆเด้นะครับ เนี่ย พวกเป็นหมอปศุสัตว์นี่เขาสิฮู้นะครับ มื้อใดไปทันเขาก็ย่องอยู่ เขาก็ว่าดีอยู่นะครับ มื้อใดไปบ่ทันเขาก็ลบ ออ่างออก <laughs>